สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่ากลับมาอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ตามคำเรียกร้องกันเลยนะครับต่อเนื่องจากตอนที่แล้วครับชอลิ้วเฮียงตอนนี้นะครับก็เป็นตอนศึกวังค้างคาวนะครับแต่ก็จะถนัดปากกับถล่มวังค้างคาวมากกว่าซึ่งตอนนี้นะครับศึกวังค้างคาวเป็นตอนที่2หรือตอนสุดท้ายของชุดใต้เงามัจจุราชครับแปลโดยว ณ เมืองลุงนะครับแต่สำหรับศึกวังค้างคาวอย่างที่บอกว่าแยกออกเป็นตอนๆเป็นผลงานแปลของท่านน นพรัตน์นะครับซึ่งตอนนี้บอกได้เลยว่าใครที่เคยชมซีรีส์มานะครับแล้วก็ตามความทรงจำทั้งหมดที่เรามีเนี่ยจะพบว่านวนิยายเรื่องชอลิ้วเฮียงเนี่ยไม่ว่าจะทำมากี่เวอร์ชั่นนะครับจะปีไหนก็ตามใครจะเป็นพระเอกก็ตามเนี่ยล้วนแต่ไม่ตรงกับหนังสือนะครับต้องเรียกว่าคงไว้แค่ประมาณตัวชื่อตัวละครแล้วก็บุคลิกบางอย่างเท่านั้นนะฮะแล้วเนื้อเรื่องก็ 30-70 ครับคล้ายคลึงอยู่ 30 ไม่เหมือนอีก 70 และนับวันยิ่งสร้างขึ้นมาเนี่ยยิ่งไม่เหมือนหนังสือเข้าไปใหญ่เลยต่อกันเรื่องของเราแล้วกันครับคราวที่แล้วยืมศพคืนวิญญาณนะครับจบลงที่ว่าโอที่ฮวยครับไปพบกับชอลิ้วเฮียงแล้วก็เล่าถึงเหตุการณ์ประหลาดนะครับว่าไปพบกับกออาน้ำที่ไม่สนใจตัวเองเลยแล้วก็หนำซ้ำพบกับโกบวยไต้ซือซึ่งเป็นอาจารย์ของกออาน้ำเจ้าสำนักฮั่วซัวเนี่ยถึงขั้นสละเพศบรรพชิตลงมาจากเขาเลยทีนี้โกบวยไต้ซือเนี่ยเป็นใครนะครับต้องบอกว่าสำนักฮั่วซัวเนี่ยเป็นหนึ่งในสำนักมาตรฐานทั้ง7นะครับเป็นสำนักที่มีสตรีล้วนๆเลยแล้วก็ตั้งแต่ฉือซกจินเนี่ยเป็นเจ้าสำนักถึงรับเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นที่เป็นศิษย์ของสำนักฮั่วซัวนะยุคที่รุ่งเรืองมากๆนะครับของฮั่วซัวเนี่ยเคยมีศิษย์ถึง700กว่าคนทีเดียวจนมาถึงสมัยของอิมโหวไต้ซือครับที่เป็นเจ้าสำนักตอนนี้มีการเข้มงวดในการรับศิษย์มากๆเลยเน้นคุณภาพในยุคสมัยของอิมโหวไต้ซือเนี่ยมีศิษย์ของฮั่วซัวเนี่ยเหลือเพียง7คนเท่านั้นความเข้มงวดในการคัดศิษย์เนี่ยของอิมโหวไต้ซือเนี่ยถือว่าเข้มงวดที่สุดเป็นที่ลือเรื่องในแผ่นดินกันเลยทีเดียวเจ้าสำนักฮั่วซัวคนปัจจุบันนะครับโกบวยไต้ซือเนี่ยเป็นหนึ่งใน7ศิษย์ของอิมโหวไต้ซือเข้าสำนักเนี่ยตอนอายุ13ปีเท่านั้นนะครับมีความตั้งใจแน่วแน่เลยว่าจะบวชแล้วก็เป็นลูกศิษย์ของสำนักฮั่วซัวเนี่ยให้ได้อิมโหวไต้ซือก็ยังตอนแรกเห็นว่าเด็กไปครับเลยยังไม่ยอมรับตัวโกบวยไต้ซือคุกเข่าอยู่กลางหิมะนะครับ4วัน4คืนนะครับจนอิมโหวไต้ซือเนี่ยใจอ่อนนะครับแล้วก็เห็นความแน่วแน่จึงยอมรับเป็นศิษย์หลังจากนั้นอีก7ปีครับเมื่อตอนที่โกบวยไต้ซืออายุได้20อิมโหวไต้ซือครับได้เดินทางไปที่ทะเล น้ำไฮนะครับก็ประมาณประเทศญี่ปุ่นแถวๆนั้นมีศัตรูครับจะเข้ามาแก้แค้นสำนักฮั่วซัวกับอิมโวไต้ซือแต่อิมโวไต้ซือไม่อยู่ใช่ไหมศัตรูที่เข้ามาจะแก้แค้นเนี่ยมีอยู่4คนเมื่อมาเจออิมโวไต้ซือเนี่ยก็ตั้งใจที่จะเผาสำนักฮั่วซัวซะเลยตอนนั้นโกโบยไต้ซืออย่างที่บอกอายุวัน20เท่านั้นนะครับก็เลยทำการต่อสู้ขัดขวางเนี่ยศัตรูของสำนักทั้ง4ลงได้ตอนนั้นบาดแผลทั่วตัวรวมแล้ว39แห่งถึงจะสามารถฆ่าศัตรูทั้ง4ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยบาดเจ็บสาหัสมากจนได้รับสมญานามว่านักพรตหญิงเหล็กหลังจากนั้นอีก5ปีต่อมาครับอสุรีหน้าเย็นครับส่งเทียบนัดประลองกับอิมโวไต้ซือไว้อิมโวไต้ซือก็คล่ำเคร่งในการฝึกวิชาที่จะประลองครับปรากฏว่าวันนัดเนี่ยอิมโวไต้ซือเกิดธาตุไฟแตกนะครับทำให้เป็นอัมพาตไปประลองไม่ได้ก็เลยทำให้โกบวยไต้ซือเป็นคนเข้าประลองแทนแต่โกบวยไต้ซือนะครับรู้ตัวเองนะครับว่าฝีมือยังห่างชั้นกับอสุรีหน้าเย็นแล้วก็ถ้าพ่ายแพ้เนี่ยต้องถึงขั้นกับยุบสำนักฮั่วซัวทีเดียวแต่ด้วยความที่อสุรีหน้าเย็นเนี่ยก็เป็นจอมยุทธนะครับเป็นชาวยุทธที่ฝีมือเหนือชั้นกว่าโกบวยไต้ซือนะครับพอรู้ว่าลูกศิษย์เนี่ยมาประลองแทนอาจารย์ใช่ไหมก็เลยบอกว่าอ่ะไหนๆเจ้าเป็นผู้เยาว์อย่างเงี้ยให้เจ้าเลือกวิธีการประลองมาแล้วกันโกบวยไต้ซือเนี่ยรู้ว่าสู้ไม่ได้ครับก็เอาน้ำมันครับมาต้มใส่กระทะเดือดๆแล้วก็ยื่นมือซ้ายเข้าไปนะครับแช่ลงไปในกระทะน้ำมันเดือดๆนั่นนะอยู่พักใหญ่ๆจนดึงมือขึ้นมาเนี่ยมือเนี่ยไหม้หมดเลยแห้งกรังเหลือแต่กระดูกนะมือข้างซ้ายนี่เหลือแต่กระดูกโกบวยไต้ซือหน้าตาไม่เปลี่ยนนะครับมีความแบบเข้มแข็งหนักแน่นและอดทนมากบอกกับอสุรีหน้าเย็นนะว่าถ้าท่านกล้าที่จะแหย่มือลงไปในกระทะแบบข้าเนี่ยข้าจะยอมแพ้อสุรีหน้าเย็นทำอะไรไม่ถูกครับเห็นอย่างนั้นนี่ก็ตกใจก็ตกใจครับโกรธก็โกรธที่โกบวยไต้ซือเล่นวิธีนี้แต่ว่าเอาจริงตัวเองก็ไม่กล้าครับเพราะนั้นได้แต่ขยี้เท้าแล้วครับแล้วก็คับแค้นใจจากไปสัญญาว่าตราบใดที่โกบวยไต้ซือเนี่ยยังอยู่ในตรงวนเนี่ยตัวเองจะไม่เหยียบย่างเข้ามาอีกเลยการที่มือซ้ายของโกบวยไต้ซือครับถูกน้ำมันไหม้จนถึงกระดูกครับมันก็เลยทำให้รูปร่างเนี่ยคล้ายๆกิ่งไม้กิ่งเหมยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยได้ฉายาว่าโกบวยที่หมายถึงว่ากิ่งเหมยที่แห้งเหี่ยวต่อมาครับตอนอายุ 29 โกบวยไต้ซือก็ได้รับตำแหน่งเจ้าสำนักฮั่วซัวนะต่อมาก็อยู่ในตำแหน่งเนี่ยถึงปัจจุบันเนี่ยถึง30 ปีแล้วเพราะนั้นโกบวยไต้ซือก็อายุน่าจะประมาณ 60-61 นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจากการที่โอทิฮวยบอกว่านางคืนสู่เพศฆราวาสแล้วเนี่ยนับเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อและเป็นไปไม่ได้ที่สุดชอลิ้วเฮียงเองเนี่ยก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับแต่ว่าภาพที่เห็นเนี่ยพอตอนนี้เนี่ยชอลิ้วเฮียงกับโอทิฮวยเนี่ยก็อยู่ริมฝั่งน้ำเขามองเห็นเลยนะครับว่า มีเรือลำหนึ่งเนี่ยอยู่ที่กลางน้ำไม่ไกลนะครับเห็นภาพหญิงชราคนหนึ่งครับก็ดูแต่ไกลก็รู้เลยครับว่าเป็นโกบวยไต้ซือพร้อมกับหญิงสาวสองคนยืนอยู่ข้างๆชอลิ้วเฮียงยังบอกเลยนะว่าเชื่อว่าเนี่ยน่าจะเป็นการปลอมตัวเนี่ยมาทำธุระสำคัญมากกว่านะคงไม่ได้คืนเพศฆราวาสจริงๆหรอกชอลิ้วเฮียงกับโอทิฮวยครับอยู่ไม่ได้ไกลจากเรือลำนั้นมากนะครับแล้วก็สองคนเป็นจอมยุทธใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้ยินเสียงหรือว่าแอบฟังเนี่ยจากระยะไกลเนี่ยได้พอประมาณนะครับเพราะมันก็มีเสียงลมเสียงคลื่นอะไรประมาณเนี่ยก็รบกวนกันไปจับใจความได้ว่าครับตอนนั้นเนี่ยมีชายคนหนึ่งครับนั่งเรือเลยครับแต่งตัวดีมาคารวะกับคนทั้งสามหมายถึงโกบวยไต้ซือแล้วก็ผู้ติดตามทั้งสองคนแล้วก็เชิญทั้ง3คนเนี่ยเดินทางต่อไปชอลิ้วเฮียงก็เลยจ้างเรือลำหนึ่งให้ติดตามไปห่างๆหนึ่งในสองของผู้ติดตามก็อย่างที่โอทิฮวยบอกครับคือกออาน้ำชอลิ้วเฮียงก็เห็นก็จำได้เหมือนกันว่านอกจากโกบวยไต้ซือแล้วก็ยังมีกออาน้ำนะครับที่รู้จักแล้วก็กำลังเดินทางไปกับชายที่แต่งตัวดีคนนั้นในระหว่างทางครับที่เรือสองลำเนี่ยลอยไปห่างๆกันเนี่ยชอลิ้วเฮียงก็เห็นโอทิฮวยวันนี้แปลกๆนะไม่พูดไม่จาดื่มเหล้าอย่างเดียวจนวันนี้ชอลิ้วเฮียงทนไม่ไหวครับชอลิ้วเฮียงก็เลยถามไปว่าเป็นอะไรไม่พูดไม่จาเงียบทั้งวันเลยนะวันนี้ดูท่าว่าข้าว่าท่านเนี่ยเป็นคนใจดำจนป่านนี้ยังไม่พูดไม่แสดงอาการออกมาเนี่ยใจดำและใจเย็นเกินไปหรือเปล่าไม่สมกับที่กออาน้ำเนี่ยเป็นห่วงเลยนะโอที่คุยบอกอะไรกออาน้ำจะมาห่วงอะไรแสดงทีท่าเย็นชาเหมือนคนไม่รู้จักอย่างนั้นชอลิ้วเฮียงก็เลยบอกว่าจำไม่ได้เหรอที่หวยท่านเป็นคนเล่าเองนะว่ากออาน้ำเนี่ยไม่สนใจใยดีไม่กระทั่งแม้แต่เหลือบแลท่านมาเนี่ยมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าเขาเนี่ยกำลังดำเนินภารกิจหรืออยู่ในภารกิจที่เป็นอันตรายนางไม่อยากทักทายท่านเนี่ยเป็นเพราะว่านางเนี่ยไม่อยากให้ท่านเป็นห่วงแล้วก็ไม่อยากให้ท่านเนี่ยเข้ามาสู่วังวนแห่งอันตรายนี้ไงแค่นี้ก็ไม่เข้าใจคนที่บอกเออใช่ใช่ใช่โอ้โหเสียใจมากเลยที่ดูนางผิดไปก็เลยมีความกระตือรือร้นแล้วก็มีสติขึ้นทันทีนะครับขณะนั้นเรือของชอลิ้วเฮียงก็เข้าใกล้เรือของโกบวยเนี่ยชักจะมากเกินไปแล้วอยู่ๆเรือของโกบวยเนี่ยก็ค่อยๆชะลอตัวลดความเร็วลงทำให้เรือของชอลิ้วเฮียงเนี่ยขยับมาใกล้ตอนนั้นชอลิ้วเฮียงกับโอทิฮวยก็แปลกใจว่าเอ๊ะอยู่ๆตอนนี้จะตามทันขึ้นมาแล้วเรือของโกบวยไต้ซือก็หยุดลงและหนำซ้ำนะครับในเวลาไม่นานนะฮะเรือก็ค่อยๆจมลงจมลงนะครับชอลิ้วเฮียงก็รีบกระโดดไปที่เรือของโกบวยไต้ซือครับเพื่อดูว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆทำไมเรือถึงจมปรากฏว่าไม่พบใครเลยครับโกบวยไต้ซือกออาน้ำหรือว่าชายหนุ่มคนนั้นเนี่ยที่แนะนำตัวกับโกบวยไต้ซือว่าชื่อเต็งปังเนี่ยคนแจวเรือแล้วก็ผู้ติดตามได้หายไปจากเรืออย่างไร้ร่องรอยในขณะนั้นโอทิฮวยได้กลิ่นประหลาดลอยมาครับแต่ชอลิ้วเฮียงเนี่ยไม่ได้กลิ่นเห็นแค่เป็นเงาเหมือนแบบเลื่อมสายลุ้งอยู่ในน้ำนะชอลิ้วเฮียงเห็นเนี่ยรู้เลยครับว่าเฮ้ยเนี่ยมันน้ำมันแน่ๆยังไม่ทันได้ตัดสินใจอะไรลงไปนะครับมีเกาทันธนูพุ่งออกมาครับมีเปลวไฟที่หัวธนูเนี่ยพุ่งลงไปในน้ำทำให้ รอบๆเรือของโกโบยไต้ซือและชอลิ้วเฮียงเนี่ยท่วมไปด้วยทะเลเพลิงชอลิ้วเฮียงก็ไม่รอในการคิดนานนะจับมือโอที่ฮวยได้กระโดดลงไปใต้น้ำเพราะว่าใต้น้ำเนี่ยมันไม่มีไฟไฟอยู่แค่ข้างบนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็จะปลอดภัยจากการที่ต้องดำน้ำแล้วมีคราบน้ำมันอยู่ในนั้นแบบนั้นนะครับทำให้ชอลิ้วเฮียงกับโอที่ฮวยเนี่ยมาโผล่ที่โรงอาบน้ำสาธารณะแห่งหนึ่งก็มีลักษณะเป็นแบบขอบปูนขอบอิฐนะแล้วก็มีคนลงไปแช่เป็นบ่อน้ำร้อนอะไรประมาณอย่างนี้เหมือนออนเซ็นประมาณอย่างนั้นนะครับทั้งสองคนก็แช่น้ำอุ่นครับทำความสะอาดกันอยู่แล้วก็ชอลิ้วเฮียงก็สังเกตดูครับว่าในบรรดาผู้ชายที่มาใช้บริการในการอาบน้ำเนี่ยมีอยู่2คนครับที่คุ้นๆแล้วก็รู้สึกเตะตาเสือเหลือเกินนะครับคนหนึ่งครับก็ไม่รู้ชื่อนะครับแต่ดูจากการที่แก้ผ้าแล้วก็เห็นว่าผู้ชายคนนี้มีเท้าที่ยาวผิดปกตินะยาวกว่าคนทั่วไปนะแล้วก็ร่างกายท่อนบนเนี่ยกำยำนะเพราะฉะนั้นก็เลยเดาว่าผู้ชายคนนี้น่าจะมีวิชาตัวเบาเป็นอย่างดีและหนำซ้ำยังใช้อาวุธที่ค่อนข้างหนักเพราะว่าร่างกายท่อนบนเนี่ยกำยำบึกบึนส่วนอีกคนนึงครับเป็นชายหน้าแดงต้องบอกว่าหน้าแดงเราเรียกเพียงคุ้นนะแต่ว่านึกไม่ออกนะครับเพราะทุกคนตอนนี้ครับเปลือยกายครับอาบน้ำกันอยู่อยู่ๆแหฉับไวเตียซาแหฉับไวเตียซาเนี่ยถ้าจำแต่ตอนท้ายที่ตอนที่แล้วเนี่ยคือคนที่โอที่ฮวยเนี่ยไปล่องเรือแล้วก็กินปลาย่างของเขานะครับก็เป็นหนึ่งในสหายของชอลิ้วเฮียงเหมือนกันปรากฏว่าแหฉับไวเตียซาครับพุ่งพรวดเข้าไปลงอาบน้ำแล้วก็กระโดดไปในสระที่โอที่ฮวยกับชอลิ้วเฮียงเนี่ยแช่อยู่การที่เตียซานะครับพุ่งตัวหลบหนีเข้ามาแบบนี้เนี่ยชอลิ้วเฮียงเนี่ยรู้เลยว่าต้องไปก่อเรื่องอะไรมาแน่หนำซ้ำเนี่ยคาดการได้เลยครับจากนิสัยของเตียซาเตียซาจะต้องไปเจอไข่มุกมาแล้วอดใจไว้ไม่อยู่ขโมยไข่มุกนั้นมาแล้วก็โดนเจ้าของเขาติดตามมาเพราะเตียซาเนี่ยเขาชอบไข่มุกมากถึงขั้นเห็นแล้วอดใจไว้ไม่ได้ยิ่งไข่มุกเนี่ยสวยๆสีชมพูลูกใหญ่ๆอะไรประมาณเนี้ยเขาเหมือนเป็นคนมีปมโรคจิตนิดๆยังไม่ทันที่เตียซาจะอธิบายอะไรเลยนะครับว่ามันเกิดเรื่องอะไรภายนอกโรงอาบน้ำครับก็มีเสียงอื้ออึงมาเลยครับเป็นเสียงของผู้หญิงกำลังถกเถียงโวยวายกับผู้ดูแลโรงอาบน้ำแห่งนี้นะครับว่ามีคนเนี่ยที่ขโมยของข้ามาเนี่ยแล้วก็เข้าไปในโรงอาบน้ำข้าต้องการที่เข้าไปตรวจค้นไปจับตัวขโมยมาเจ้าของโรงอาบน้ำก็บอกเข้าไปไม่ได้เป็นผู้หญิงข้างในมีแต่ผู้ชายมันไม่ดีมันไม่เหมาะหญิงสาวก็ยังไม่พอใจนะครับจนสุดท้ายเนี่ยหญิงสาวก็บุกเข้ามาในโรงอาบน้ำผู้ชายที่เปลือยกายทั้งหมดกระโดดลงบ่อกันตูมตามตูมตามเลยครับแล้วก็เขินแล้วก็ตลกแปลกใจหลายๆอย่างหญิงสาวที่เข้ามาครับมีด้วยกัน2คนนะครับคนหนึ่งเนี่ยดูท่าทางที่เป็นคุณหนูนะครับแต่งชุดแดงองอาจมาเลยดูก็รู้ว่าเป็นจอมยุทธนะอีกคนเนี่ยก็เป็นเด็กน้อยเด็กสาวก็ดูก็รู้ว่าเป็นเด็กรับใช้หญิงสาวชุดแดงครับประกาศเลยครับว่ามีชายคนหนึ่งครับหน้าตาท่าทางแล้วเหมือนวานอนคือเหมือนลิงนี่แหละกระโดดเข้ามาในนี้ถ้าใครให้เบาะแสใครชี้ตัวใครบอกเนี่ยจะให้ทองคำเป็นรางวัลโอทิฮวยนะครับบอกเฮ้ยรู้เห็นตะกี้เข้ามาแมปเลยคน ทั้งลงอาบน้ำนะครับหันมามองโอที่ฮวยเป็นตาเดียวนะครับประมาณว่าโอ้โหคนนี้นี่ขายสหายไว้คนเขาเข้ามาขอความช่วยเหลือเนี่ยกล้าที่จะขายเพื่อนตัวเองเพื่อเงินทองเล็กน้อยเหรอโอที่บอกว่าจะบอกให้ก็ได้แต่เอาเงินมาก่อนแล้วกันหญิงสาวชุดแดงก็ใจถึงโยนทองคำลงไปในบ่อน้ำครับให้โอที่ฮวยก่อนเลยโอที่ฮวยก็เลยบอกว่าชายคนที่ท่านตามหาเนี่ยอยู่ตรงนี้ชี้ไปครับคนที่โอที่ฮวยชี้นะครับกลับกลายเป็นชอลิ้วเฮียงครับเพราะตอนนี้เนี่ยเตียซาเนี่ยมุดน้ำอยู่ข้างใต้นะครับไม่กล้าโผล่ขึ้นมาหญิงรับใช้นี่ยังหัวเราะเลยครับว่าเพราะว่าชอลิ้วเฮียงหน้าตาดีใช่ไหมทำไมโอที่ฮวยถึงบอกว่าหน้าตาเหมือนวานอนหญิงชุดแดงครับก็โมโหว่าโอที่ฮวยเนี่ยล้อเล่นกล้ามาแย่ขนาดนี้เลยเหรอก็เลยจู่โจมเอากระบี่ครับฟันใส่โอที่ฮวยนะครับโอที่ฮวยเนี่ยก็หลบได้อยู่แล้วนะครับก็เลยสร้างความไม่พอใจให้กับหญิงสาวคนนั้นมากขึ้นก็เลยบอกว่าเอางี้ออกไปข้างนอกดีกว่าแต่งตัวให้เรียบร้อยเลยที่นี่มันคับแคบแล้วก็ท่านอาจจะเคลื่อนที่ไม่สะดวกนู่นนี่นั่นไปออกไปเจอข้างนอกหน่อยแล้วกันนางก็เลยเดินออกไปรอข้างนอกเตียซาก็โผล่หน้ามานะครับจากผิวน้ำแล้วก็ขอบคุณโอที่ฮวยนะครับที่ออกหน้ารับแทนนะครับแก้ตัวให้อะไรให้แต่ก็บอกว่าที่ฮวยท่านซวยแล้วถึงข้าจะขอบคุณท่านนะแต่ท่านซวยแล้วท่านรู้ไหมว่าหญิงสาวคนนี้เป็นใครหญิงสาวคนนี้เป็นหลานสาวคนสุดท้องและเป็นคนโปรดของท่านผู้หญิงแซ่กิมฉายาหญิงสาวคนนี้คือหงสาอัคคีชื่อว่ากิมเล้งจือถึงแม้กิมไทหูหยินท่านย่าแท้กิมคนนี้เนี่ยจะมีฝีมือสูงสู้กวนอิมศิลาไม่ได้สู้เจ้าแม่วังน้ำทิพย์ไม่ได้หรือแม้กระทั่งบุรุษเสื้อโลหิตเนี่ยของตอนที่แล้วเนี่ยไม่ได้ครับแต่ตระกูลกิมเนี่ยต้องถือว่าเป็นขุมกำลังที่ใหญ่แล้วก็ทรงอิทธิพลที่สุดในยุทธภพนี้นะครับกิมไทหูหยินเนี่ยมีบุตรชาย10คนนะครับแล้วก็มีบุตรสาว9คนโอ้โหลูกเต้าเยอะจริงๆบุตรเขยอีก8คนหลานเนี่ยอีก39คนนะครับแล้วก็มีหลานนอกเนี่ยที่เป็นญาติๆกันเนี่ยอีก28คนนะครับบุตรชายและบุตรเขยของกิมไทหูหยินเนี่ยนะครับถ้าไม่เป็นเจ้าสำนักใหญ่นะก็เป็นหัวหน้าสำนักคุ้มกันภัยเป็นมือปราบก็มีเป็นข้าราชการชั้นสูงก็มีนะครับเป็นแม่ทัพที่มีความดีความชอบที่กล้าหาญที่สุดในรัชกาลปัจจุบันบุตรสาวเนี่ยคนที่ไม่ได้แต่งงานเนี่ยนะครับมีอยู่คนเดียวครับแต่ก็ปลงผมบวชเป็นชีนะครับที่สำนักง้อไว้แล้วก็สืบทอดฝีมือโดยตรงจากเจ้าสำนักนะครับก็คือว่าเป็นศิษย์เอกของสำนักง้อใบกันเลยทีเดียวครับหลานชายหลานสาวทั้งหมดทั้งนอกทั้งในเนี่ยมีชื่อเสียงประกอบคุณธรรมความดีให้แก่ยุทธภพดังนั้นชาวยุทธทั้งหมดเนี่ยทั้งยุทธภพเนี่ยล้วนแต่จะเลื่อมใสตระกูลนี้โอที่ฮวยเนี่ยรู้อยู่แล้วครับประวัติตระกูลนี้เป็นยังไงครับก็ได้แต่ตะลึงลานะครับหน้าแบบหน้าบอกบุญไม่รับแหละว่า บ่นใส่เตียซาเลยนะว่าแบบ หาเรื่องแท้ๆในระหว่างที่เดินออกมาเปลี่ยนชุดส่งสายตาอ้าปากขอความช่วยเหลือจากชอลิ้วเฮียงว่าทำยังไงดีแต่ว่าชอลิ้วเฮียงกับเตียซาก็ไปสนใจเลยนะกลับหาลือกันเรื่องบุคคลเท้ายาวกับชายหน้าแดงคนนั้นน่ะว่าคุ้นหน้าเหมือนกันนะแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครยังนึกไม่ออกก่อนจะออกจากโรงอาบน้ำนะชอลิ้วเฮียงหันมาบอกกับเตียซาว่าอย่าลืมเอาไข่มุกเนี่ยที่อยู่ใต้อ่างอาบน้ำเนี่ยออกมาด้วยแล้วกันกิมเล้งเจอครับโกรธมากที่โอที่ฮวยล่วงเกินหรือว่าต่อสู้กับนางเนี่ยในโรงอาบน้ำนั่นนะครับก็เลยบอกเลยว่าวันนี้จะฆ่าท่านให้ได้เลยทีเดียวจึงใช้เพลงกระบี่ที่ดุดันนะครับแล้วก็รวดเร็วนะใครเห็นก็บอกเลยครับว่าฝีมือของนางเนี่ยไม่ใช่ชั่วๆนะครับไม่เลวเลยแต่เสียดายนะครับที่คนที่นางต่อสู้เนี่ยเป็นโอที่ฮวยโอที่ฮวยเนี่ยหลายๆตอนเมื่ออยู่ในเวลาคับขันเนี่ยมักจะเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดีนะครับหมายความว่าบางทีอันตรายเนี่ยจะเห็นว่าโอที่ฮวยเนี่ยมักจะมองเป็นเรื่องเล่นๆนะครับเพราะเขามีการแสดงออกแบบนี้แล้วก็สามารถรวบรวมสติได้คือไม่แบบกลัวจนเกินเหตุอะไรประมาณนี้แต่มองเป็นเรื่องเล่นๆแล้วพอมันมีสมาธิมีสติขึ้นมาเนี่ยโอที่ฮวยก็สามารถที่จะแก้สถานการณ์ได้ดีทีเดียวเลยดังนั้นเนี่ยโอที่ฮวยเนี่ยเขาก็ไม่ได้หวังที่จะไปทำร้ายนางนะก็เลยใช้การหลบหลีกซะมากกว่าถึงขนาดนั้นนะกิมเล้งจือก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรโอที่ฮวยได้ครับจนถึงกระบวนท่าที่ 49นะกิมเล้งจือก็เลยถามว่าทำไมไม่ตอบโต้ไม่โจมตีมาบ้างโอที่ฮวยบอกว่าท่านนะต้องการเอาชีวิตข้าแต่ข้าไม่ได้ต้องการชีวิตท่านนี่หว่าทำไมข้าต้องทำร้ายท่านด้วยซึ่งก่อนหน้านี้กระบี่ทั้ง 49 ท่านะครับชอลิ้วเฮียงและก็เตียซานะมองออกนะครับว่าเพลงกระบี่เนี่ยเป็นเพลงกระบี่ของงอใบเพราะฉะนั้นเนี่ยเพลงกระบี่สุดยอดแบบนี้เชื่อว่าอาหญิงคนที่ 7 ของนางเนี่ยเป็นคนสอนให้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าตระกูลใหญ่ใช่ไหมเป็นเจ้าสำนักทั้งนั้นเลยเพราะนั้นเนี่ยฝีมือของกิมเล้งจือเนี่ยก็ไม่ธรรมดาแต่เพลงกระบี่ต่อไปนี้นะครับเป็นกระบี่เริ่มต้นที่กิมเล้งจือจะโจมตีโอที่ฮวยใหม่นางใช้กระบวนท่านี้นางยกนิ้วขึ้นมา2นิ้วชูขึ้นที่ระดับหัวคิ้วแล้วก็จรดกระบี่ฟันเฉียงลงไปด้านหน้าด้วยความเชื่องช้าในระดับหนึ่งคนทั่วไปอาจจะคิดว่ากระบวนท่านี้มันช้าเกินไปแล้วล่ะแต่ชอลิ้วเฮียงจำได้นะครับว่ากระบวนท่านี้นะครับเป็นกระบวนท่าแรกใน 13 ท่าของเพลงกระบี่ลมเฉื่อยฉิวของฮั่วสัวซึ่งโอที่ฮวยก็จำได้เช่นกันนะครับเพราะว่าโอที่ฮวยเนี่ยเขาสนิทกับกออาน้ำนะเพลงกระบี่นี้เป็นเพลงกระบี่ของกออาน้ำครับถึงแม้ว่าโอที่ฮวยเนี่ยสนิทสนมกับกออาน้ำแล้วก็รู้ถึงกระบวนท่าจดจำได้สามารถลอกเลียนในการใช้ได้แต่กระบี่ลมเฉื่อยฉิวนั้นนะจะต้องได้รับการถ่ายทอดโดยตรงเท่านั้นนะครับถึงจะมีความแตกฉานในเพลงกระบี่นี้ดังนั้นโอที่ฮวยก็ถูกเพลงกระบี่ลมเฉื่อยฉิวเนี่ยทำลายกรีดไปที่ปกเสื้อขาดกิมเล้งจือเห็นว่าได้ผลนะครับก็เลยใช้กระบวนท่าที่2ต่อเนื่องกลับถูกชอลิ้วเฮียงครับเข้ามาแทรกแซงครับจับข้อมือนางไว้แล้วก็ถามว่าไปเรียนเพลงกระบี่เนี่ยมาจากไหนกิมเล้งจือเนี่ยมีท่าทางออกพิรุธเลยครับอึกอักอึกอักเลยครับแล้วก็เฉยไฉ ไปเรื่องที่ว่าชอลิ้วเฮียงเนี่ยช่วยกันปกปิดกับโจรชอลิ้วเฮียงบอกว่าไม่ข้าไม่ได้รู้จักกับโจรไข่มุกไม่ได้อยู่ที่สหายของข้าไข่มุกอยู่ที่ชายคนนั้นชอลิ้วเฮียงชี้ไปที่ชายหน้าแดงคนนั้นครับตอนนี้ใส่ชุดสีม่วงยืนรออยู่ครับชอลิ้วเฮียงถล่มวังค้างคาวหรือศึกวังค้างคาวในตอนนี้นะครับผมก็จะจบไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะสำหรับตอนหน้าเนี่ยชายชุดสีม่วงจะเป็นใครนะครับแล้วก็โอทิฮวยหรือว่าเตียซาเนี่ยความสัมพันธ์ของตัวละครกลุ่มนี้จะไปถึงไหนเรามาติดตามกันต่อครับในเหล่าซือขอเล่ากับชอลิ้วเฮียงตอนถล่มวังค้างคาวกันในคราวหน้าสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ